คลิปนี้เป็น งานซ่อมโซฟานะครับ แต่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูใต้โซฟานะครับ อันนี้ผมแกะ ตูดมันออกนะครับ ใต้โซฟามันมีอะไร เราไปดูกันเลยครับ มันจะมีตังนะครับ เงิน เพื่อนๆที่จะเอาโซฟาไปซ่อม แกะดูก่อนก็ได้นะครับใต้โซฟาช่างเขา เปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับผ้าปู ด้านหลังนะครับ มันจะมีตังหล่นอยู่นะครับ เราเก็บออกก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะเอาไปซ่อมนะครับ ยังไงช่างเขาก็ทำให้เราใหม่อยู่แล้วนะครับ บางทีมันอาจจะมีเยอะกว่านั้นนะครับ มี สร้อยมีอะไรหล่นนะครับเราไม่รู้มันหายไปนานอย่างนี้นะครับ เราแกะดูก่อน ได้เลยนะครับ ก่อนที่จะเอาไปซ่อมนะครับ ยังแกะไม่หมดนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่29 บาทนะครับ ตอนนี้แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นด้าน ท้ายตูดโซฟานะครับ ดูว่ามันจะมีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับ ยังพอมีตังอยู่นะครับ มีลอตเตอรี่นะครับ มีครีมอาบน้ำ ลอตเตอรี่นี้ตั้งแต่ปี 2560 นะครับ 16 กรกฎาคม 2560 ต้องลองเอาไปตรวจดูนะครับเผื่อถูก เพื่อนๆก่อนที่จะเอาโซฟาไปซ่อมนะครับก็แกะ ดูท้ายโซฟาก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีของที่เราทำตกไว้นะครับมันอาจจะสำคัญ กับเราก็ได้นะครับ มาดู ตังครับว่าได้เท่าไหร่ อยู่ใต้โซฟานะครับ45 บาทครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ